ดุทุกแมตช์
By Kunsuk Lek.
เดือดทุกยก
Trying to fight it back, but again, he walks into more.
Yeah.
But he did enough to get the count.
ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
สำหรับเมื่อวานนี้ ก็หวานฉ่ำระยำใจกันตามปกตินะครับแนวทางชี้มวยชอบที่วางไว้ให้ก็มีได้มีโดนครับของมันโดนกันได้ตรงไปตรงมาครับวันนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะแล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้เลยครับนักรักนักเลงนักลงทุนและจอมยุทธสื่อแป๋มวยไทยวันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบหลังช่างศึกวันลุมพินีครั้งที่ 95 ครับจะชกกันทั้งหมดเนี่ย12 คู่ครับหยิบยกมาให้ทั้งหมดเนี่ย6คู่เป็นกติกามวยไทยนะครับสนามกลางสู้ได้หมดครับวัดได้เลยนะสำหรับสนามกลางเนี่ยพวกผมสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นมาเสิร์ฟมาแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกและนะผู้ใหญ่ในช่องเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube ของผมนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับจะพบกับชี้มวยชอบได้ทุกช่องทางเลยบนโลกโซเชียลเนี่ยสำหรับนักวิทยาท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยและยังมองหาสถานที่ลงทุนที่เล่นมวยที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับที่นี่ที่เดียวครับคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์สมัครกันเข้ามาอุ่นใจปลอดภัยสบายใจเชื่อถือได้นะครับ บางข้ามเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับราคาอากาศร้อยละบาทก็มีสำหรับวันนี้ครับหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยช่องผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยหาข้อมูลหาแนวทางสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นหลังช่างมาเสิร์ฟมาแบ่งปันนะครับพวกผมไม่ได้ไปนั่งสมาธิเอานะครับพวกผมเนี่ยไม่สร้างความงมงายแน่นอนตรงไปตรงมาครับคำพูดอาจจะไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่แนวทางมวยพวกผมเนี่ยชัดเจนครับรักกันชอบกันสนับสนุนกันก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยครับและถ้าหากนักวิทยาท่านใดสมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งและเสื้อสวยๆด้านหลังชี้มวยชอบได้เลยนะครับและท่านจะได้เข้าฟังมวยหูครับกลุ่มภาคเสียงวันนี้มวยวันทีมงานเข้าไปภาคครับมวย5ยกมวย3ยกข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการครับส่งเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยและท่านจะได้เข้ากลุ่ม VIP ชี้มวยชอบที่ส่งแนวทางทุกวงการครับไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบชี้ไก่เดือยใต้ชี้วัวชนตัวชอบชี้มวยชอบซึ่งเป็นเมนหลักของผมอยู่แล้วครับตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบครับมีแนวทาง ได้วางการลงทุนไว้ให้หมดทุกวงการครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับสำหรับวันนี้ไปกันเลยครับไม่ต้องสวดกันแล้วไปหวดกันเลยนะครับคู่ที่1ที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยเป็นกติกามวยไทยทั้งหมดนะครับ6คู่ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือก็ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะสำหรับคู่ที่6ของรายการครับไปกันที่เคียมรันนาบาติจะพบกับทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเคียมรันครับผมสรุปมาให้แล้วนะครับวิเคราะห์โมเมนตัมข้อมูลเนี่ยต่างๆนานาเอาย่อเอาสั้นๆเข้าใจง่ายตามสไตล์ชี้มวยชอบครับ ไปดูกันเลยครับ เคียมรันนาบติตัวนี้โคตรมวยเลยนะครับสายตาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเจ้าของสถิตินะครับที่เก็บสถิติมาเนี่ย มันไม่แพ้ใครมา22ไฟครับเข้าออกรวดเร็วครับอย่างกับลิงลมสายตาที่เฉียบคมครับต่อยกับใครเนี่ยก็ต้องหาพาราเซตามอลให้กินเลยนะไอตัวนี้ชกด้วยแล้วปวดหัวครับชกด้วยแล้วโอ้โหน่ารำคาญครับจุกจิกนะวันนี้ลดชั้นมา เจอกับเจ้าเฟอร์รารี่ครับผมมองว่าแบเบอร์ลูกเจ้าแม่สายวาลีแน่นอน ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับเฟอร์รารี่ตัวนี้ครับสูงยาวเข่าดีแต่ที่พวกผมเก็บข้อมูลกันมาเนี่ย มวยตัวนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับบางวันเนี่ยมาสู้นี่โคตรร้ายเลยแต่ถ้าไม่สู้นี่ก็ร้ายมากครับสำหรับเฟอร์รารี่วันนี้นะครับขึ้นลิฟต์ขึ้นชั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้า ฝนไม่ตกฟ้าไม่ผ่าเนี่ยวันนี้แพ้สบายนะครับตามชื่อชั้นนะมวยมันคนละเกรดนะครับเท่าที่พวกผมสรุปโมเมนตัมมาเนี่ยคนละเกรดเลยแหละสำหรับวันนี้ครับ ONE ลุมพินีเนี่ยเป็นรายการระดับโลกนะครับ เอาละเรทเปิดมาเคียมรัน 5-2 ชี้มวยชอบคู่ที่1นะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเคียมรันนาบาติชอบใจก็จัดมานะขัดใจก็สวนไป สำหรับวันนี้ครับไปต่อกันที่ทางด้านคู่ต่อไปเลยฟ้าจรัสสอเดชพันธ์จะพบกับเจริญพรใต้คูบอลไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฟ้าจรัสกันเลยครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับฟ้าจรัสเนี่ยตัวนี้มวยเตะต่อยหนักรุนแรงครับอาวุธช้าหน่อยนะเคยมาหายใจที่นี่แล้ววันนี้นะครับได้เปรียบกันเต็มตัวครับยี่ห้อสอเดชพันธ์เนี่ยการันตียังไงก็ดูดีกว่านะไปดูกันที่ทางด้านเจริญพรใต้คูบอลครับตัวนี้มวยฝีมือดีครับเชิงสูงวันนี้น่าจะมาในเชิงตั้งรับนะครับตั้งรับจับโต้นี่ไม่ต้องห่วงครับจับขาคืนแข้งครับตัวนี้นะสวยๆนะเก่งกับมวยเข่าครับเพราะดักศอก ดักแทงเนี่ยเก่งมากๆครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆชนะมา4ไฟรวดสำหรับเจริญพรใต้คูบอลนะครับวันนี้ทรงมวยเนี่ยดูเป็นรองเอาละครับ ชี้มวยชอบ คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าฟ้าจรัสสอเดชะพันธ์นะครับผมมองว่าวันนี้ทรงมวยเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนครับการันตีจากสารวัตรเชษฐ์นะครับสอเดชะพันธ์ส่งเข้าประกวดนะ เอาละครับเราไปต่อกันที่คู่ต่อไปเลยดีกว่าครับเผด็จศึก NF ลูกสวนจะพบกับดานิลาวาซิลินิคินนะครับวันนี้ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเผด็จศึกกันเลยเผด็จศึกตัวนี้ครับมวยสูงยาววันนี้ได้เปรียบรูปร่างครับฝีมือดีเลยแหละ เวลาต่อยหน้าเนี่ยไม่ค่อยเปิดนะครับรัดกุมมากๆเลยน่าจับตามองมากครับเด็กคนนี้อนาคตไกลนะครับถ้ามีค่ารถค่าตั๋วเครื่องบินนี่ไปไกลถึงเมกาเลยตัวนี้ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเจ้าวาซิลิคินนะครับวาซิลิคินเนี่ยมวยรัสเซียครับโหดสัตว์รัสเซียเลย footwork เนี่ยรวดเร็วครับแต่ออกอาวุธช้านะครับที่พวกผม scout EP แต่ละ EP ของเจ้าวาซิลิคินเนี่ยออกอาวุธช้าครับไม่ค่อยออกด้วยบางทีเนี่ยต่อยแต่ละทีนี่ครับ คู่ต่อสู้เอาไปกินหมดนะครับวันนี้เผลอๆเนี่ยโดนเตะก้านคอหลับครับคู่นี้กดต่ำไปได้เลยสำหรับคู่ที่8ของรายการครับ เอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าชี้มวยชอบ คู่ที่8ของรายการครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเผด็จศึก NF ลูกสวนนะครับชอบใจก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปเราไปต่อกันที่คู่ต่อไปกันเลยครับดังลูกพ่อพญาเสือครับจะพบกับซูป้าเยจันไปดูกันที่ทางด้านเจ้าดังครับดังตัวนี้นะครับมวยฝีมือต่อยมานานแล้วแหละแต่วันนี้ครับออกสตาร์ทเนี่ยดังก่อนแน่ความเป็นมวยเนี่ยคนละเรื่องเลยครับดักเตะดักแทงดักเสียบความรวดเร็วเนี่ยจะโดนไหมนะครับออกหมัดเนี่ยจะโดนเขาหรือเปล่าครบยกเนี่ยชนะครับแต่ถ้าไม่ครบยกก็ตัวใครตัวมันนะครับส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับมวยแบบเนี้ยเพราะโดนหมัดเดียวนี่ร่วงเลยนะครับมาต่อยนวมเล็กด้วยเอาละไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับซูป้าเยจันตัวนี้พม่าหน้าหงอนครับมาอีกแล้วจ้าตัวนี้นะครับพม่าหน้าหงอนเนี่ยโอ้โหแข้งโซโล่ไม่ต้องห่วงเลยสไตล์เดียวกันเลยครับคือแข็งแรงครับอึดถึกทนความเป็นมวยน้อยครับแต่ได้หมัดหนักครับอยู่ที่ว่าจะต่อยถูกไว้วันนี้น่าลองมากๆครับวันนี้นะครับ สำหรับเจ้าเยจันเนี่ยหมัดเดียวครับ3ยกเนี่ยชนะเลยน่ารองมากๆเลยครับดังต่อ 11-8 เอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า ชี้มวยชอบ คู่ที่9ของรายการครับคู่ที่ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้า ซูปาเยจันนะครับเข้ารองซูปาเยจันก่อนดังเนี่ยความเป็นมวยนี่ดีแน่นอนแต่ที่นี่ครับ ONE ลุมพินี ONE Championship เขาวัดกันที่พลังหมัดนะครับเราไปต่อกันที่ คู่ที่ 10 ของรายการครับ สมิงดำ NF ลูกสวนจะพบกับโมเทสอองนะครับเราไปดูทางด้านเจ้าสมิงดำ NF ลูกสวนนะครับสมิงดำตัวนี้ครับเต่านินจามาแล้วครับมวยฝีมือดีกระดูกดีเลยแหละวันนี้มาเจอมวยระดับเดียวกันครับแลกกันสนุกแน่นอนคู่นี้นะครับไม่ครบยกนะครับกดต่ำไปได้เลยมีคนนอน1คนครับอาวุธเนี่ยรุนแรงครับ เป็นรองแค่ความแม่นครับความแม่นเนี่ยคนละเรื่องครับแต่ถ้าโดนนี่ก็หลับได้เหมือนกันกระดูกดีกว่าเยอะเลยครับสำหรับสมิงดำนะครับวันนี้นะครับชี้มวยชอบคาดการว่าจะแจ้งเกิดได้นะครับไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับโมเทสอองพม่าตัวนี้ไม่ธรรมดาครับพิเศษใส่ไข่นะครับชนะนักชกญี่ปุ่นมา2คนรวดเลยเตะขาเจาะยางขว้างกระจกนะครับสำหรับเจ้าโมเทสอองเนี่ยหนักแรงครับวันนี้มาเจอคนไทยนะครับของจริงนะวันนี้นะดูว่าผ่านลำบากครับความเป็นมวยเนี่ย เป็นรองทุกระบบเลยนะครับวันนี้ได้แค่เสียวเท่านั้นสมิงดำต่อ 5-3 เอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าชี้มวยชอบคู่ที่ 10 ของรายการครับคู่ที่ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าสมิงดำ NF ลูกสวนนะครับเราไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกนะครับปตักนินซินบีมวยไทยจะพบกับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าปตักนินกันก่อนเลยครับปตักนินตัวนี้ครับมวยฝีมือครับเก็บอาวุธเก่งครับ ออกได้ทุกระบบเลยนะครับค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับคู่นี้นะครับเน้นครบยกนะมวยแบบนี้ชกด้วยยากครับ ชกด้วยแล้วปวดหัวน่ารำคาญครับเจ้าของสถิติ9ไฟไร้พ่ายนะวันนี้ยังไงก็ดูดีกว่าเห็นครับเราไปต่อกันที่ทางด้านคู่ชกครับสั้นๆง่ายๆเลยเจ้าฉลามดำเนี่ยเป็นมวยเข่าครับเดินปั้มเดินตีเดินเตะนะครับแต่ที่นี่นะครับ เหลือเชื่อมากๆเลยปรับสไตล์ใหม่มาเจอ ของจริงปตักนินซินบีมวยไทยเนี่ยความรวดเร็วเนี่ยดูเป็นรองสมองมวยดูเป็นรองครับคู่นี้ปตักนินต่อ 11-8 ครับชี้มวยชอบคู่ที่ 11 ครับคู่รองน้องคู่เอกนะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าปตักนินซินบีมวยไทยนะครับชอบใจก็จัดมาครับเอาให้สั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะไปต่อกันที่คู่เอกที่ทุกคนรอคอยครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะจะพบกับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้ายอดเหล็กเพชรกันเลยครับยอดเหล็กเพชรตัวนี้ครับแรมโบ้เลยนะครับฉายาเขาเนี่ยต่อยมานานครับระดับแชมป์ราชดำเนินครับความเป็นมวยนี่ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับแฟนมวยรู้ดีเห็นกันบ่อยๆครับสำหรับยอดเหล็กเพชรเนี่ยไอ้ขาเจาะยางขว้างกระจกครับหน้าสามมันยังเอามันไม่ค่อยจะลงนะครับสำหรับยอดเหล็กเพชรเนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับชื่อเสียงมวยบารมีมวยอยู่ที่สภาพร่างกายแล้วล่ะครับว่ายอดเหล็กเพชรที่กำศึกมานานครับโดนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ดูดีกว่าแน่นอนครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีครับตัวนี้นะครับ เข่าลอย2ชั้นเนี่ย signature ของเขาเลยนะครับเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ครับฝีมือสมองมวย IQ มวยเนี่ยดีกว่าแน่ๆอยู่ที่วันนี้นะครับจะทนพิษบาดแผล ไหวหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าทนไม่ไหวครับยอดเหล็กเพชรมันหนักจริงๆครับกระดูกเนี่ยคนละเบอร์เลย คนละเบอร์จริงๆครับยังห่างกันอยู่นะครับมวยสดเจอมวยเก๋าไอ้เก๋าไม่ธรรมดาด้วยดิเก๋าทนด้วยหน้าสามยังเอาไม่ค่อยลงครับพูดแล้วก็เสยผมไปหนึ่งทีก่อนนะ เอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าเจ้าเสือใหญ่ต่อ 5-4 ครับคู่นี้ ชี้มวยชอบ ไปที่ทางด้านเข้ารองไปก่อนเลยครับเข้ารองยอดเหล็กเพชรไปก่อนเลยมีราคาออกตัวแน่นอนผมว่าไม่ม้วนเดียวครับคู่นี้นะยอดเหล็กเพชรเนี่ยมวยระดับซือแปะเรียกอาจารย์นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้6คู่หน้าช่องที่ผมจัดไว้ให้นะครับส่วนข้อมูลมวยคู่ที่เหลือนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับและถ้าหากนะผู้ใหญ่ท่านใดผ่านเข้ามานะครับรักกันชอบกันสนับสนุนกัน ก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยช่องผมไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับ